โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมาเริ่มที่ เรื่องราวของผมก่อนละกันนะครับ ปกตินะครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการแล้วกันเดี๋ยวก็ นะครับ สวัสดีเดี๋ยวนะคุณคีมันก็ยังอยู่เนาะแล้วก็หลายๆท่านกันที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับปกติผมจะพูดเรื่องของสุขภาพและอาหารเนาะแต่มาวันนี้ก็อาจจะพูดถึงเนื้อหา ที่มัน มีมิติออกไปอีกนิดนึงนะครับก็คือมันที่มาที่ไปมันก็ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและอาหารเหมือนกันนะครับเราจะมาดูว่าเบื้องหลังนักวิ่งมาราธอนแห่งโอซาก้านะครับถ้าใครเคยรู้จักแบรนด์ ขนมยี่ห้อหนึ่งกุลิโกะหรือใครไปญี่ปุ่นแถวที่โอซาก้ามันก็จะมีป้าย โลโก้นักวิ่งยักษ์ๆอยู่กลางสี่แยกเลยนะครับ เรามาดูว่าทำไมกุลิโกะนะครับถึงใช้รูปนักวิ่งเป็นรูปโลโก้นะครับ นะครับใครที่เคยกินขนมแบรนด์นะครับก็จะเคยเห็นสังเกตว่ามันจะมีนักวิ่งยกแขนสองข้างนะครับข้างหลังเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับแล้วก็เหมือนกำลังดีใจที่กำลังวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับแต่นี้แล้วนักวิ่งมาราธอนเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับแบรนด์ขนมนะครับหลายคนมองว่ามันกินแล้ว สุขภาพแข็งแรงหรือเปล่าหรือมันเป็น กิมมิคนึง ของ แบรนด์ธุรกิจว่ามันเรา มีความประสบความสำเร็จหรือกำลัง ได้มาเป็น อันดับต้นๆหรือเข้าเส้นชัยอันดับแรกในการทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหรืออะไรเงี้ยก็มันก็ตีความได้หลายความหมายนะครับแต่จริงๆแล้วมันต้นกำเนิดมันมาจากการที่ห่วงใยสุขภาพนะครับการดูแลสุขภาพแล้วก็มีการมีสุขภาพที่ดีแล้วก็กลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรามีชีวิตรอดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมโดยครับผู้ก่อตั้งครับคุณ ริอิจินะครับเอซากินะครับได้ค้นพบว่ามันจะมีสารตัวหนึ่ง สารไกลโคเจนนะครับปริมาณมากอยู่ที่มันมีอยู่ในน้ำต้มหอยนางรมนี่สารฟังนะครับสารไกลโคเจนนะครับที่อยู่ในน้ำต้มหอยนางรมนะครับและเป็นสารที่ เป็นแหล่งพลังงานชั้นดีให้กับร่างกายนะครับในเวลาต่อมานะครับลูกชายของเขานะครับเกิดอาการเหมือนเป็นไข้รากสาดใหญ่ซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่มียาหรือว่าวิวัฒนาการที่จะรักษาให้หายได้ในเวลาที่รวดเร็วก็มีคนเจ็บป่วยล้มตายก็จำนวนมากเหมือนกันสำหรับไข้รากสาดใหญ่นะครับในสมัยก่อน แต่ทีนี้นะครับพอหมอก็หมดหนทางที่จะรักษาแล้วคุณ รีจินะครับก็ได้ตัดสินใจครับนำสารสกัดจากไกลโคเจนเนี่ยที่เขาได้ วิจัยมาศึกษามาเนี่ยครับเอามาให้ลูกชายกินนะครับ ภายใน ตอนนั้นก็อยู่ภายในการดูแลของคุณหมอนะครับว่าไอสารนี้มันมีผลจริงกับการรักษาไหมหรือมีผลเอฟเฟกต์กับร่างกายเราไหมนะครับก็อยู่ในการควบคุมของคุณหมอนะครับทีนี้พอลูกชายของคุณริวจิได้กินน้ำต้ม หอยนางรมไปแล้วครับก็อาการมันก็ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับมาหายดีและจนมา กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งนะครับมันเรื่องนี้จึงทำให้เขาคิดว่ามันอยากนำไอสารไกลโคเจนนะครับที่ช่วยลูกชายเขาเนี่ยไปใช้กับสังคมในวงกว้างมากขึ้นครับ และทีนี้มันก็กลายมาเป็นที่มาของแบรนด์ กุลิโกะนะครับ ทีนี้คุณริอิจินะครับก็มีความตั้งใจอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารที่มีไกลโคเจนเนี่ยให้เป็นส่วนให้มีอยู่ในส่วนประกอบของขนมหรือของอาหารที่เขากำลังจะพัฒนา นำมาขายนะครับออกสู่ตลาดนะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนว่าจุดเริ่มต้นของนักวิ่งเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ หลังจากที่เราได้แบบศึกษาค้นคว้า การ ทำไอ สินค้าผลิตภัณฑ์นะครับของ คุณริอิจินะครับและพบว่าไอช่วงวัยที่ต้องการสารไกลโคเจนมากที่สุดนะครับก็คือวัยเด็ก เลยครับว่าเหมือนว่าเด็กก็เหมือนพอเจริญเติบโตมาก็ต้องการภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานต่างๆนานานะครับแต่ว่า สารไกลโคเจนเนี่ยมันก็สำคัญมากสำหรับในวัยเด็กนะครับเขาก็จึงตัดสินใจนำมาไปผสมกับคาราเมลซึ่งเป็นขนมที่เด็กๆชอบในเวลานั้นนะครับแล้วก็จะกลายเป็นไอตัวลูกอมคาราเมลเนี่ยจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์แรกของกุลิโกะ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยกุลิโกะนั้นมันขายไอ้นี่หรือเปล่าไอ้เพชรแท่งชุบช็อกโกแลตชุบสตรอเบอรี่แต่จริงๆแล้วขนมอันแรกของกุลิโกะก็คือเป็นลูกอมนะรสคาราเมลนะครับซึ่งในนั้นมันจะผสมสารไกลโคเจนไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แรกของกุลิโกะเขานะครับแล้วก็เป็นลูกอมคาราเมลรสหัวใจไอ้รูปหัวใจนะครับ เริ่มผลิตครั้งแรกที่เมื่อปี 1921 นะครับก็พร้อมแพ็กเกจ ที่มีรูปโลโก้นักวิ่งนะเขาก็ได้แรงบันดาลใจแบบนักวิ่งนะครับเอามาเป็นโลโก้เขาเลยนะครับ โดยโลโก้รูปนักวิ่งนะครับคุณริวจิก็ได้ แรงบันดาลใจมาจากเด็กที่วิ่งแข่งกันนะครับที่มีสุขภาพแข็งแรงวิ่งแข่งกันใกล้ๆบ้านเขาเนี่ยครับแล้วเขามองเห็นว่าเด็กที่มันเข้าเส้นชัยหรือวิ่งเข้ามา คนแรกเนี่ยมันเขาเด็กก็ชูมือสองข้างเหมือนแสดงความดีใจแล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยเขาก็ เลยเอา character ตรงนั้นนะครับมา เป็นสัญลักษณ์ของตัวโลโก้เขานะครับแล้วมันก็เป็นสื่อถึงสัญลักษณ์ถึงที่สื่อถึงสุขภาพนะครับแล้วก็ความสำเร็จนะครับ แล้วทีเนี้ยโลโก้ก็จะกลายมาเป็น ที่มาของสโลแกนดังของลูกอมคาราเมลของเขาในตอนนั้นนะครับก็คือว่า 300 นะครับ meter in the single piece นะครับก็เหมือนกับว่าเป็น ลูกอมคาราเมล1เม็ดเนี่ยมันจะมีจำนวนแคลอรี่ที่พอวิ่งได้300เมตร เห็นไหมครับมันจะมีที่มาที่ไปแล้วก็คือเขาก็พยายามชูความ มีประโยชน์ของตัวไกลโคเจนนะครับแล้วก็ลูกอมเขาว่า มันสามารถทำให้เด็ก ได้รับสารเนี่ยได้อย่างง่ายๆนะครับก็ถูกจริตกับเด็กก็คือแทนที่จะทำเป็นยาแคปซูลอะไรก็เขาก็เอามาใส่ในลูกอมซะเลยนะครับให้เด็กกินเพื่อที่ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจนะครับว่าในปีต่อมานะครับลูกอมเนี่ยก็ได้ถูกวางขายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังของโอซาก้านะครับอย่าง ห้างมิสึโค ชิใช่ไหมถ้าพี่พลอยไปบ่อยๆก็น่าจะเห็นตัวโลโก้นี้อยู่นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ อาจจะได้ไปแวะเวียนเช็คอินตรงจุดนั้นนะครับก็อันนี้ก็คือจะมีเป็นที่มาที่ไปนะครับของตัวโลโก้รูปนักวิ่งนะครับ และนี่นะครับด้วยความผูกพันนะครับที่มีให้กับเมืองนะครับทางกุลิโกะก็ได้สร้างป้ายนีออนรูปนักวิ่งขนาดใหญ่ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับที่ย่านโทดงบุรินะครับในช่วงปี 1935 นะครับซึ่งป้ายนักวิ่งนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนมาหลายเวอร์ชันมากครับตามเทศกาลต่างๆหรือตามงานสำคัญต่างๆนะครับก็กลายมาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับของเมืองนี้แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่คนไปเที่ยวโอซาก้านะครับก็ต้องแวะไปถ่ายภาพกับรูปนักวิ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายข้อมูลที่น่าสนใจนิดนึงนะครับเรื่องของชื่อแบรนด์กุลิโกะนะครับแต่ทำไมเขาเขียนคำว่า ตัว เขาอักษรที่เขาเขียนนะครับเป็น GLICO ทำไมเราอ่านว่ากุลิโกะ จริงๆมันเป็นกรีโกะมากกว่านะครับซึ่งมันแผลงมาจากคำว่าไกลโคเจนคือ GLYCOGEN นะครับมัน ก็เป็นกิมมิคที่เขาเอามาใช้เล่นในการตั้งชื่อนะครับ นะโอเคบทความผมจบแล้วทีนี้ก็เลยอยากจะมาสรุปว่าจริงๆแล้วนะครับ ความสำเร็จนะครับหลายๆความสำเร็จอ่ะมันมักเริ่มมาจากการที่เราดูแลสุขภาพ ที่ดีนะครับดูแลสุขภาพดีมีร่างกายที่พร้อมสำหรับที่จะทำงานหนักนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราทำสิ่งดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับสุขภาพดีเนี่ยมันก็ส่งผลให้กับ เรา นะครับว่าทำให้เรามีทัศนคติที่ดีแล้วก็ไอเดียที่ดีๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูแลรักษาสุขภาพนะครับเพื่อความสำเร็จของเราในอนาคตนะครับอย่างเช่นโลโก้ของกุลิโกะนะครับว่าเปรียบเทียบไปกับคนที่สุขภาพ แข็งแรงแล้วก็ได้วิ่งเข้าเส้นชัยก็คือเหมือนประสบความสำเร็จนะครับ ในชีวิตและก็ในธุรกิจการงานครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ ตอนแรกพี่บิ๊กพูดว่า <laughs> ลูกอมรูปหัวใจนึกว่าจะเป็นแบบ Heartbeat คุยไปคุยมา <laughs> เราคุยแบรนด์ไหนกันอยู่วะเดี๋ยวก่อน
ใช่
<laughs> นะฮะ
มันตอนแรกผมก็เอ้ยผมว่าเอ้ยมันก็แปลกใจไงให้กุลิโกะเราก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นขนมแบบเอาแท่งเพลสใช่ไหมแต่อ๋อที่มาที่ไปมันมาจากลูกอมก่อน
เออ เพิ่งรู้เนาะ เป็นลูกอม
ใช่ใช่ ครับมันเป็นบทมันเป็นเนื้อหาที่ดีผมถ้าผมอ่านแล้วผมผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกมันมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับการกินเพื่อดูแลสุขภาพหรือกินอาหารเป็นยาอะไรเงี้ยก็เลยมาเชื่อมโยงกัน
โอ้ เออแต่จริง เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะพี่บิ๊กเพราะว่ามันคือแท่งขนมปังเคลือบช็อกโกแลตในทุกวันนี้เนาะที่เราเห็นกันเนาะเราไม่รู้ว่าจริงๆเขามาเพื่อแบบให้กำลังในออกกำลังกายเนาะแล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นกลายเป็นเหมือนสิ่งที่แบบทุกคนไปแล้วต้องถ่ายรูปแถวนั้นน่ะเนาะนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่แต่ว่า
อืม มิ
เนื้อหาสำคัญคือว่าผม ผมไปโฟกัสที่ว่าเอ้ยการที่เขาเอาสารอาหารที่สำคัญเนี่ย มา ทำให้ทำเป็นอาหารให้ถูกจริตกับคนในวัยนั้นๆเพราะอย่างเด็กเนี่ยจะให้กินยาหรือกินอาหารเสริมหรืออะไรมันกินยากถูกไหมเขาก็เลยใส่ไปในขนมเลยให้รู้สึกว่าเด็กอ่ะมันกินแล้วเออมันมีสุขภาพที่ดีนะมันมีสารอาหารนอกจากน้ำตาลแล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม เออ ใช่ ถ้าจะกินยากินยาเขาก็ไม่ชอบอะเนาะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เออ เฮ้ยพี่ไม่แก้เหรอวะพี่เดี๋ยวก่อน <laughs> แย่เลยนะ
เดี๋ยว
<laughs> ปล่อยผ่านอย่างนี้ผมดูไม่ดี
มันเสียงขาดขาดหายหาย
<laughs> ปล่อยผ่านผมดูไม่ดีนะ นะฮะไม่
ไม่จังหวะเสียงมันขาดไปเลย
โอ้โหมาขาด
ดีเลยเสียงมันดีเลย
ขออภัยเด็กๆทุกคนนะพี่นัทล้อเล่นนะครับมีใครอยากเสริมอะไรไหมฮะ
อ่า
พี่พลอยได้ไปช่วงแถวนั้นไหมอืม
ก็ชอบ อะไรนะไปตรงนั้นก็เป็นแลนด์มาร์คของโอซาก้าใช่ไหมก็คือชอบตรงนี้พี่บิ๊กว่าเขาว่ารู้คือคนคนนี้เขามี empathy สูงอ่ะนะอย่างที่พี่บิ๊กบอกว่าแบบการที่จะให้เด็กเขาได้รับสารอาหารน่ะบางทีมันต้องทำเป็นยาหรือเป็นไซรัปให้เด็กกินน่ะแต่เด็กเขาไม่ได้มีทัศนคติที่ดีต่อการกินยา ก็เปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่เด็กเขากินได้
อืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขาไปเห็นเด็กวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็ชูมือสองข้างมันเหมือนแบบถึงแล้วดีใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม เออ
แล้วตัวประชาสัมพันธ์ลูกอมเขาว่าในลูกอม1เม็ดเนี่ยมีพลังงานมากพอจะให้วิ่งได้ถึง300เมตรเชียวนะซึ่งแบบมันเป็นจุดขายที่แบบ
เออ
คือแบบว่าเด็กมันเด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะพอเวลากินเขาก็อยากจะได้ show off ถูกป่ะมีพละกำลังได้วิ่งได้ดีขึ้นได้มากขึ้นและไอ้ประโยชน์ในส่วนที่มันซับซ้อนวุ่นวายอ่ะว่าตัวไอ้ตัวอะไรนะคะสารเนี้ยมัน
อืม
ไกลโคเจน
ทำอะไรบ้าง
อ่า
แทบจะไม่ต้องพูดเลยแค่เอาสิ่งที่แบบ ไอ้ประโยชน์มุมอื่นที่คนจับต้องได้จริงๆอ่ะก็คือถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ฉลาดมากแล้วก็ย่านดงบุรีเนี่ยมันมาจากคำว่าธนบุรีนะ
อืม อ๋อเห
เพราะเมื่อ
กรุง
รอ
ก่อนญี่ปุ่น
ธนบ้านเราเนี่ยครับ
ใช่
ธนบุรีบ้านเราน่ะ
เขาใช่ใช่เขาค้าขายกับเรา
อ๋อ
เขาค้าขายกับเราตั้งแต่สมัยอยุธยาใช่ไหมแล้วพอเราเปลี่ยนมาเป็นกรุงธนบุรีเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาออกเสียงธนบุรีไม่ได้เขาเรียกดงบุรีดงบุรีแล้วเขาก็เอาของบ้านเราไปขาย
อ๋อ
trade ไป trade มาคนญี่ปุ่นนะเขาทราบคนญี่ปุ่นรุ่นแบบ Gen X Baby Boom เนี่ยรู้ว่าดงบุรีเนี่ยมาจากธนบุรี
เออเออเออ เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม